เมื่อครั้งที่คุณทวดละไม้ของผมนั้นถึงแก่กรรม พวกเราที่อยู่บ้านเดียวกันกับท่านก็กลัวกันมาก ถึงขั้นเรียกว่ามากที่สุดเลย คุณทวดละไม้นั้นเป็นหญิงชราวัยเก้าสิบแปดปี รูปร่างนั้นก็อ้วนใหญ่ผมขาวหน้าบึ้งตึงตลอดเวลาเพราะว่าท่านนั้นเป็นคนดุเจ้าระเบียบ เนียบไปทุกกระดิกนิ้ว เดิมทีท่านนั้นเป็นคุณครูด้วย ในยุคสมัยของท่านนั้นใครทำผิดเป็นต้องโดนเฆี่ยนเรียกว่าลงโทษให้เข็ดหลาบกันเลยทีเดียว ชนิดที่ว่าเอาให้งอหัวไม่ขึ้นกันเลย ใครต่อใครนั้นก็ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวว่า บ้านผมนะโชคดีเสียจริงๆ เพราะว่าเป็นครอบครัวที่อายุยืน คุณทวดนั้นมีอายุเก้าสิบแปดปี คุณปู่ของผมนั้นมีอายุเจ็ดสิบหกปี ส่วนคุณพ่อของผมนั้นมีอายุสี่สิบหกปีและก็ผมมีอายุสิบหกปี เป็นลูกคนสุดท้องในพี่น้องสามคน เรื่องที่ว่าโชคดีก็มีส่วนถูกเพราะคุณทวดละไมท่านเอ็นดูผมมากที่สุดรักผมมากแต่ท่าทีที่แสดงออกนั้นไม่ใช่ดึงผมเข้าไปกอดรัดหรอกครับ อย่างดีท่านก็แค่ลูบหัวแล้วก็มองผมด้วยสีหน้าที่เอ็นดู ถึงแม้ว่าท่านนั้นจะอายุขนาดนี้แล้ว แต่ท่านก็ดูไม่แก่สักเท่าไหร่นัก บางคนที่มาเห็น ยังทายอายุของท่านว่าสักเก้าสิบเพราะว่าท่านนั้นแข็งแรง และเมื่อท่านตาย ท่านก็ได้จากไปอย่างสงบ ท่านไปอย่างง่ายมากเป็นหวัดอยู่แค่ สามถึงสี่ วัน ไม่แสดงอาการทุกข์ทรมานอะไรสักนิดเลย ท่านเพียงแต่นอนนิ่งๆซึมๆไม่พูดไม่จาไม่กินข้าวไม่กินน้ำแล้วก็หลับไม่ยอมตื่นขึ้นมาอีกเลย ท่านสิ้นลมในห้องของท่าน ที่อยู่บนชั้นสองของตัวบ้าน พอผมนั้นก็ได้ไปแจ้งอำเภอแจ้งทางวัดแล้วก็สัปเหร่อหรือว่าเจ้าหน้าที่ของวัดมาช่วยจัดการงานศพให้ถึงบ้าน จริงๆผมไม่อยากเรียกว่าศพเลยมันฟังดูน่ากลัวพิลึกอยู่ ถึงเวลามันจะผ่านมาถึงสองปีเต็มแต่ผมก็ไม่มีวันลืมวันนั้นเลย ผมนอนอยู่ข้างเตียงท่านแอบจับเท้าท่านที่เย็นเฉียบ จนผมนั้นสะดุ้งไปเตะเข้าถึงได้รู้ว่าคนตายนั้นเย็นอย่างนี้นี่เอง มันเย็นแบบประหลาดเย็นเฉียบจนผมนั้นขนลุก ผมดูเจ้าหน้าที่กรีดเส้นเลือดที่ข้อเท้าของท่านแล้วก็อัดยากันเน่าเข้าไป มันทำให้ใบหน้าของท่านนั้นดูบวมๆแปลกไปจากเดิมมาก มีอยู่ตอนหนึ่งที่เส้นเลือดตรงแก้มของท่านนั้นพองออกมาตามแรงอัด แล้วก็มีเลือดพุ่งปรี๊ดออกมาเจ้าหน้าที่อีกคนต้องเอาสำลีนั้นกดเอาไว้ ขณะที่อีกคนหนึ่งอัดน้ำยาต่อ เมื่อเสร็จงานแล้วเขาก็เอาท่านนั้นใส่เปลหามลงไปในโลง ก่อนจะนำร่างของท่านขึ้นรถตู้แล้วก็พาไปไว้ที่วัด นับตั้งแต่นั้นมาห้องของท่านกลายเป็นห้องที่น่ากลัวมาก มันดูอึมครึมอย่างบอกไม่ถูกเลย คุณปู่นั้นไม่ยอมให้ทิ้งที่นอนหมอนมุ้ง แม้แต่ผ้าห่มที่เปื้อนน้ำเหลืองปนน้ำยากันเน่า คุณปู่ก็ให้เอาไปซักแล้วก็มาพับไว้ที่เดิม ห้องนอนของคุณทวดนั้นก็ยังคงสภาพเดิมเหมือนกับตอนที่ท่านนั้นมีชีวิตอยู่ ทุกคนเชื่อไหมว่า ผมนั้นแน่ใจเลยว่าท่านยังอยู่ที่นี่ท่านไม่ได้ไปไหน คนเราอยู่มาเนิ่นนานยาวนานกว่าใครๆท่านย่อมผูกพันกับสิ่งที่ท่านอยู่ผมนั้นมีความรู้สึกแบบนั้น ไม่มีใครยอมอยู่ชั้นสองของบ้านอีกเลยนับตั้งแต่บัดนั้นมา แต่ก่อนคุณลุงคุณป้าอยู่ห้องข้างๆท่าน ทั้งสองท่านก็ได้ย้ายลงมาอยู่ข้างล่างกันหมด มาอยู่กับคุณปู่ที่ชั้นข้างล่าง ส่วนผมกับพ่อแม่และก็พี่ๆก็คอยอย่างชั่วหน่อย ที่มีเรือนเล็กๆอยู่ข้างตึกใหญ่ พวกแม่บ้านเขาก็มีเรือนเป็นของตัวเองอยู่กันอีกด้านหนึ่ง หลังจากคุณทวดของผมตายผมคิดถึงท่านเป็นอย่างมากใจหายพิลึก ผมเคยเดินขึ้นไปบนห้องท่านในบ่ายวันหนึ่ง พอเปิดประตูเข้าไปผมนั้นนึกยังไงก็ไม่รู้ ถึงจะไม่เห็นด้วยตาแต่ก็มีความรู้สึกว่าท่านนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกเหมือนแต่ก่อน และเหมือนกับท่านนั้นกำลังมองมาที่ผมด้วย ทันทีที่มีความคิดเช่นนี้เก้าอี้ก็โยกแบบเบาๆผมนั้นเย็นชาวาบไปทั้งตัว รีบยกมือไหว้ก่อนจะถอยกรูออกมาจากห้องในทันที คุณป้าบอกว่าผมนั้นกล้ามากๆที่เข้าไปในห้องนั้นได้ ซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ว่ามีอะไรมาดลใจให้ทำแบบนั้น คุณป้าบอกว่าอีกนานกว่าจะกล้าขึ้นไปข้างบน เพราะทุกวันนี้ขนาดนอนอยู่ข้างล่างยังกลัว แต่ก็เห็นใจนะครับเพราะการจัดการกับศพของท่านนั้นยังติดตาคุณป้าอยู่ไม่หายเลย มีอยู่คืนหนึ่งขณะที่ผมนั้นกำลังเข้านอนก็เดินไปปิดหน้าต่างเพราะว่าลมนั้นแรง ผมถึงกับสะดุ้ง เพราะเห็นไฟบนห้องของคุณทวดนั้นเปิดสว่างโล่เลย ผมออกมาบอกกับคุณพ่อ ทันทีที่บอกพ่อพ่อก็หน้าซีดเลย พ่อบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไฟของห้องคุณทวดนั้นเปิดได้เอง คืนก่อนก็ทีหนึ่งแล้วและไม่มีใครกล้าขึ้นไปปิดไฟจนรุ่งเช้า ครั้งนี้ก็เหมือนกันปล่อยไว้อย่างนั้นแหละไว้ตอนสายๆค่อยให้ใครขึ้นไปปิด ก็ยังดีนะครับที่คนในบ้านของเรานั้นไม่มีใครเห็นท่านมาหาแต่บุรุษไปรษณีย์นี่แหละครับ เขาไม่รู้ว่าท่านนั้นเสียแล้ว วันหนึ่งเขาเอาจดหมายมาหยอดลงที่ตู้จดหมายหน้าบ้านเรา แล้วเขาก็มองขึ้นไปบนหน้าต่างชั้นสองพลางก็ยกมือไหว้ คุณป้าเป็นคนเห็นบุรุษไปรษณีย์ทำอย่างนั้น และคุณป้าก็คิดว่าเขาคงจะต้องเห็นคุณทวดแน่นอน แต่คุณป้าก็ได้ปิดปากเงียบ ไม่ถามไถ่ไอ้ต้องขนลุกกันเสียเปล่าๆ ตัวของผมเองก็สวดมนต์ก่อนนอนแล้วก็กราบคุณทวด ขอให้ท่านนั้นคุ้มครองเรา แต่อย่ามาให้เห็นเลยครับ ถึงผมจะรักท่านมากแต่ผมนั้นก็กลัวอยู่เหมือนกัน